สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวโอ๋ได้ยำรวมมิตรพี่น้องจ๋าเต็มถาดอัญญากับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อมาสำหรับสาวโอ๋บ่ว่าไรอย่าห่างยำตั้งเธอเลยคือกับพี่น้องจ๋าแก่ข้าวหมูยอกับข้าวปลาหมึกกับข้าวกุ้งข้าวพี่น้องจ๋ามาจั่วโดยนำมาพี่น้องจ๋าจั่วจ้า อืม สุดยอดสุดยอดพี่น้องจ๋ากุลีเพิ่นน่ะอู้ยอยากให้เบิ่ง ใส่ทั้งหมูสับทั้งกุ้งพี่น้องจ๋าหมูยอปลาหมึก ใส่ฮอตเส้นมามาอืมมาพี่น้องมาบัดนี้ หยุมเส้นนำกัน มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันจ้ะ อืม อืม ทำเองพี่น้องจ๋าอืม กว่าจะกินเส้นจุ่มหนาไปหมดแล้ว <laughs> ก็จะตั้งกล้องแล้วพี่น้องเอ๋ยเส้นจุบหนาไปเบิด อืม แบบ เปรี้ยวๆหวานๆหน่อยๆ เผ็ดก็ต้องดีพี่น้องจ๋า อืม อืม ปลาหมึก หมูยอ แบบ ก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องจ๋าอืมเหมือนยางลงทง อืม อืม เสียงจะพรเบ้อคำเนี่ย พาพี่น้องมา ป๊าดหมดโจโก้เลย มาได้พี่น้องเลย อืม อืม ผักชีพี่น้องงามงามอืม เก็บหากกันได้อะ อืม อืม ขอหาน้ำสด อืม โอ้ ตำพริกสดพี่น้องจ๋าเออพอดีพอดี ไม่เผ็ดแห้ง มาเด้อพี่น้องเด้อมาหยุมกันอืม แซ่บ เต็มปากเต็มคำ อืม อื้อหือ หมูเยอะอุบล มีหนังพร้อมพี่น้องจ๋า ใช้หนังพร้อม อืม เอาพริกให้พร้อม กินแบบว่าปากว่าติ่งพี่น้อง เงียบมิดดีเนาะ <laughs> ทั้งนั่งอยู่ทงไฮทงน้าพี่น้องจ๋าอืม อืม มันเยอะเหมือนกันพี่น้องเลย หลายหลายพุ่นอ่ะเตรียมถาดอันใหญ่เลย อืม มันนี้มาแบบย้ำ เหมือนกินโดนยังพี่น้องจ๋ายำ อืม วันเลยมา เป็นยิบยิบมายังพี่น้อง นี่คือดิน อืม นี่คือดินมันมันจ้ะ กินน้ำหลายหลายพี่น้อง อืม อืม เป็นคนกินน้ำหลาย เพราะกดโคเล่เขียวได้ปะเนี่ย บาดสุดยอดพี่น้องจ๋า ยำรวมมิตรพี่น้องกับบรรยากาศตรงไฮตรงนาแซ่บแซ่บพี่น้องจ๋าเฮ็ดเองทำเองแซ่บเองนะคะอ่ะแต่บางทีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวโอนี่เด้อจ้ะเด้อที่สำคัญพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วพี่น้อง